สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเอก็เอาเลขน้องกวินนะคะ น้องกวินนี่ให้โชคอ่าตากระยายนะคะ มาแล้วหลายงวดนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ น้องกวินก็ให้สองเจ็ดออกเจ็ดสองนะคะ เอเห็นว่าเลขอ่ามันหางเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ งวดนี้นะคะน้องให้สองสี่สี่สองนะคะ ถ้าถ้าถูกใจเพื่อนๆก็จัดนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขอ่าปูสี่หกนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะคะ เอก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆจ้า งวดนี้นะคะสามตัวให้เจ็ดเจ็ดสามนะคะ กับสามแปดห้าล่างนะคะเจ็ดสี่ สองแปด กลับด้วยนะคะสามตัวก็ตัดซื้อด้วยนะจ๊ะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แล้วมาต่อที่เลขใหญ่น้อยนะคะท่านผู้ชมให้สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ บนล่างนะคะ ตัวกัน หนึ่งสี่นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะจ๊ะ เลขไม่เข้าไม่หลุดค่ะ